รื่องประกอบวัตถุระเบิดเนี่ยไม่เข้าใจว่าเขาจะทำกันไปทำไมปรากฏว่าพลาดเนี่ยคนนี้ไปประกอบแล้วพลาดระเบิดใส่เนี่ยนะฮะทั้งมือทั้งขานี่เละเลยแต่เขาอ้างว่าเขาเก็บได้แล้วมาแกะเล่นตำรวจเขาไปสืบจริงๆคือตั้งใจจะทำระเบิดแล้วไปปาใส่ใครรู้ไหมปาใส่เมียนะครับไปชมฮะ
ค่ะ
นี่แหละครับชื่อว่านายบุญเลิศนะฮะโอ้ยอายุแกก็เยอะละ52ถูกระเบิด ใส่มือข้างขวาแหลกเลยนะฮะและขาซ้ายเนี่ยจากหัวเข่าก็ถูกแรงดันระเบิดเนี่ยอัด เนื้อก็แหลกกระจุยครับ มีรอยกระสุนตามขาทั้งสองข้าง
มันระเบิดได้ยังไง
อาการเนี่ยถือว่าสาหัสครับ แกนอนจมกองเลือดร้องโอดโอยในห้องเช่าของแกเองที่อำเภอบางบ่อสมุทรปราการ 5 ทุ่มครึ่งวันนี้เมื่อวานนี้นะครับ นายบุญเลิศเขาอ้างว่าไปเก็บถุงพลาสติกข้างทาง แล้วไปเจอห่อผ้าเนี่ยมันพันเทปสีดำอยู่แกะออกดูมันระเบิดเลยฮะตำรวจไม่เชื่อ เพราะอะไรไปตรวจสอบในห้องพักไปเจอเต็มไปหมดเลยชิ้นส่วนที่เอามาประกอบเป็นวัตถุระเบิดนะฮะเป็นอุปกรณ์ทำเอง มีเขาเรียก เนี่ยประทัดที่เป็นลูกบอลไล่นกแบบเนี้ย70 ลูกนะครับมีกระดาษเขียนข้อความ M30 M35 อันนี้มันคือแรงดันระเบิด เมื่อเหมือนเป็นการสั่งทำระเบิดนะครับ ทีมข่าวเลยไปจุดเกิดเหตุไปพบคราบเลือดหน้าห้องเช่าของนายบุญเลิศฮะ ตำรวจเขาปิดกั้นพื้นที่เอาไว้เพราะว่ายังกังวลเรื่องความปลอดภัยอยู่ ไปเจอกับนายจ้างของผู้บาดเจ็บชื่อนายบุญเลิศเหมือนกันนายบุญเลิศทับจันทร์เป็นนายจ้าง บอกผู้บาดเจ็บเนี่ยเขาเป็นคนงานรายวัน รับซื้อของเก่านะครับ ไม่เคยมีเห็นมีปัญหาอะไรเลยเนื่องนอกจากเรื่องครอบครัว คนเจ็บเนี่ยก็คือนายบุญเลิศลูกจ้างเนี่ยมักจะเมาเหล้าเมาสุราหนักครับเมียทนไม่ไหวก็หนีไปไปตามง้อก็ไม่สำเร็จ การประกอบระเบิดนายจ้างบอกไม่รู้นะไม่เคยไปที่ห้องเช่าจนกระทั่งกลางดึกที่ผ่านมานะโอ้โหไม่ได้ยินเสียงตะโกนขอความช่วยเหลือนั่นเองครับ
เคาะหรือไม่เคาะไม่รู้แต่ได้ยินเสียงเรียก
ก็เลยออกมาดูออกมาตอนนั้นเห็นสภาพเป็นไงบ้างครับ
ออกมาดู เละตุ้มเป๊ะเลือดท่วมเต็มหน้าบ้านผมไปหมดเลยใครเอาถุงมาก็ไม่รู้แล้วก็มา เขาไปหยิบถุงมันก็ระเบิดเขามาบอกผมแบบนี้นะแต่ว่าเหตุการณ์เป็นยังไงผมไม่รู้ปัญหาก็คือพูดแต่เรื่องทะเลาะกับครอบครัวคือเขาแต่เรื่อง
เรื่องอะไร อ๋อ
แต่เมียเขาดี แต่ไอเนี่ยมันเมา
แต่พยานให้การตรงกันเลยนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยบางคนก็สงสัยเอ๊ะหรือจะมีพวกเด็กช่างเด็กเทคนิคอะไรเนี่ยวัยรุ่นเอาระเบิดมาฝากไว้หรือเปล่าเปล่านะครับไม่เคยมีใครมาหานายบุญเลิศเลย ประเด็นที่น่าสนใจคือมีคนเคยได้ยินว่าบุญเลิศเนี่ย ชอบพูดเวลาเมาฮะบอกจะเอาระเบิดไปใส่ไปปาใส่เมีย หากไม่ยอมกลับมาคืนดีด้วยนะครับ ทางตำรวจเขาเลยเรียกตัวเมียนายบุญเลิศมาให้ปากคำเพิ่มเติมนะฮะส่วนตัวนายบุญเลิศเองเนี่ยยังไม่ให้การใดๆตอนนี้เลยยังไม่รู้ข้อมูลแรงจูงใจที่แท้จริงแต่สันนิษฐานว่าไอ้คำพูดเวลาเมานั่นแหละที่บอกจะเอาระเบิดไปปาใส่เมียน่ะมีน้ำหนักอยู่เหมือนกัน
ค่ะ อืมค่ะ
ข่าวช่อง8ครบเครื่องเคียงข้างครอบคลุม
รู้ข่าวไวเข้าใจง่ายกด Subscribe ข่าวช่อง8